นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู ค่ะ เช้านี้เป็นไงบ้าง ฝนตก สดชื่นสุดๆ เหมาะกับการเรียนชีวะสุดๆ ใช่ไหมจีดาว ครูจะทบทวนความรู้เก่า โดยการที่จะพาเล่นเกม คาฮูทเนาะ เอามือถือขึ้นมาเร็ว สแกนหรือว่าใส่โค้ด 424904 เราจะทวนน้ำ โปรตีน คาร์โบไฮเดรตที่เรียนไปเนาะ คำถามแรก น้ำจะต่อกันด้วยพันธะอะไร น้ำจะต่อกันด้วยพันธะอะไร น้ำจะต่อกันด้วยพันธะโควาเลนต์เนาะ นักเรียน คำถามต่อมา ไฮโดรโฟบิกโมเลกุล ข้อใดกล่าวถูกต้อง ในรูปนี้มีอะไรบ้าง อะโวคาโด ปลาแซลมอน น้ำมันมะกอก มีถั่ว ครูอยากรู้ว่าคิดว่าไขมันในชีวิตประจำวัน มีประโยชน์อะไร เรากินไขมันไปทำไม
เป็นแหล่งพลังงาน
เป็นแหล่งพลังงานให้ร่างกาย สร้างความอบอุ่น ช่วยอะไรได้อีกไหม
ดูดซึมวิตามิน
ดูดซึมวิตามิน สามารถช่วยอะไรได้อีกการกินไขมัน
เผาผลาญ
ช่วยในการ
เผาผลาญ
เผาผลาญแต่เคยได้ยินไหมว่า ให้เราลดการกิน ไขมัน ทำไม เพราะว่าอะไร มันจะอ้วนใช่ไหมมีคนพูดว่าการกินไขมันมันจะอ้วน แล้ว ทำไมถึงยังมีการบอกว่าไขมันมันดี ทั้งที่เรากินไขมันไปแล้วบอกว่าโอ๊ยมันอ้วนนะมันไม่ดีเลย เพราะไขมันจะมีไขมันดี และไม่ดี เนาะ ซึ่งในนี้ กินอะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้ ที่มีไขมัน สูงมากมีใครเคยกินไหม มันเป็นยังไงมันมันอย่างเดียวเลยถูกไหม แล้วคิดว่าอะโวคาโดเป็นไขมันดีไหม ทำไมอ่ะ ใช่หรอไขมันที่มาจากผลไม้จะเป็นไขมันดีทั้งหมดหรอ งั้นครูจะให้แบ่งกลุ่ม วันนี้คนมาน้อยเนาะ ก็จะให้กลุ่มนี้แบ่งออกเป็น2กลุ่ม เนาะ2โต๊ะ กลุ่มด้านหลัง2กลุ่มมาอยู่ทำงานตรงนี้ ส่วนกลุ่มนี้อยู่ด้วยกันเป็น4กลุ่มเนาะครูจะให้ศึกษา เปิดหน้า 93 เกี่ยวกับไขมัน เนาะ ซึ่ง จะให้เขียน ให้ทำสรุป ไขมันในชีวิตประจำวัน มีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีข้อดีข้อเสียไหม เนาะแล้วก็ยกตัวอย่างที่เราเคยยกตัวอย่าง อาหาร ในไขมัน ที่มีไขมัน ส่งตัวแทนกลุ่มมาเอานี่แล้วก็ มีปากกาให้จำกัด ใครมาก่อนได้เลือกสีก่อน ไขมัน จะเป็นแบบนี้ หัวจะอยู่ด้านนอกเพราะว่า ข้างนอกจะมี น้ำมีโมเลกุลของน้ำเนาะ hydrophilic หางก็จะไม่ชอบน้ำ hydrophobic จากนั้น กรดไขมันอิ่มตัว กับไม่อิ่มตัวต่างกันยังไง
กรดไขมันอิ่มตัว เป็นพันธะเดี่ยว
อิ่มตัวจะเป็น
พันธะ
พันธะเดี่ยวไม่อิ่มตัว
เป็นพันธะ
จะเป็นพันธะคู่ ซึ่งในตัวอิ่มตัว จะพบได้ในตัวอย่างเช่น
ไขมันจากสัตว์
เป็นพวกไขมันดีเป็นไขมันจากสัตว์ น้ำมันมะกอก เนาะ น้ำมันมะพร้าว แล้วไขมันดี มีประโยชน์ยังไงบ้าง ที่หามาไขมันดีมีประโยชน์ยังไงบ้าง
กำจัดคอเลสเตอรอลทิ้งดี
ไขมันดีจะกำจัด คอเลสเตอรอลและไขมันไม่ดีล่ะ จะเพิ่ม คอเลสเตอรอลแปลว่าในเลือด ก็จะ มีคอเลสเตอรอลที่สูง รู้จักชื่อไขมันดีไหม ชื่อว่า
HDL
HDL High Density Lipoprotein ส่วน LDL Low Density ไลโปโปรตีน ถ้าร่างกายเรากินไขมันไม่ดี พวกของทอด มีอะไรอีกไหม น้ำอัดลม ชีส พอเรากินเยอะๆ มันอร่อยใช่ไหม มันอร่อย แต่ถ้าเรากินเยอะๆ ผนัง อันนี้ผนังหลอดเลือดถูกไหม มันจะ สะสม ไขมันเป็นก้อน เห็นไหม ทำให้เลือดเราไหลไปทางนี้ โฟไหม ไม่โฟ มันจะติดไขมัน แล้วถ้าเรายิ่งกินเยอะขึ้นไปอีกล่ะ แล้วเลือดเราจะไหลไปทางไหน ไม่ไหล จึงเกิดการ อุดตัน แล้วไขมันดี จะไปช่วยยังไง มันจะไปสลายยังไง มันจะไปเผาผลาญ อันนี้ไขมันดี มันจะเข้ามา จากนั้นมันก็เหมือนจะมาทำลาย ตรงนี้จะหายไป หายไป หายไป เนาะ ซึ่งถ้าแปลว่าเรากินไขมันดี ในปริมาณที่เหมาะสม ร่างกายเรา จะเกิดยังไงขึ้น จะส่งผลดียังไง เผาผลาญ ได้ดี มีอะไรอีกไหม ไขมันดีช่วยอะไรอีก ไม่ให้เสี่ยงเป็นโรค โรคอะไรเนี่ย ไขมัน อุดตันในเส้นเลือด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรเมธ สว่างวงศ์
ดิฉันนางสาวธัญญา ยินศรี ดิฉันนางสาวธิดา ยินศรีค่ะ
วันนี้มาเสนอหัวข้อลิพิด
ไขมันดี คือไขมันคอเลสเตอรอลทำหน้าที่กำจัดคอเลสเตอรอลไม่ดี การบริโภคไขมันดีในปริมาณที่เหมาะสม ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ไขมันไม่ดี ซึ่งเป็นไขมันที่ชอบจับตัวสะสมตามผนังหลอดเลือด
กรดไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัว กรดไขมันอิ่มตัว อะตอมของคาร์บอนในโมเลกุลต่อกันโดยพันธะเดี่ยว กรดไขมันไม่อิ่มตัว อะตอมของคาร์บอนในโมเลกุลต่อกันด้วยพันธะคู่ พบในไขมันจากสัตว์หรือพืชบางชนิดคือไขมันอิ่มตัว
ประโยชน์ของไขมันนะคะ เป็นแหล่งพลังงานช่วยละลายและดูดซึมวิตามิน ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยผลิตฮอร์โมนการเติบโตของ ร่างกาย การทำงานของสมอง และระบบเผาผลาญ ทำงานได้อย่างปกติค่ะ และอาหารที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นไข่ไก่ เนื้อปลา แซลมอน แล้วก็ น้ำมันมะกอกอะโวคาโดค่ะ ถั่วค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสองจะมา present เรื่องไขมัน ดิฉันชื่อนางสาวชมพนุช นันทมิตร
ดิฉันชื่อนางสาวชนินภา คำ
ดิฉันชื่อนางสาวธัญรัตน์ หนูรอดค่ะ และดิฉันชื่อนางสาวธรรมนี เสวยศรีค่ะ ไขมันคือสารประกอบหลายชนิดซึ่งมีลักษณะร่วมกันคือละลายได้ในตัวทางละลายอินทรีย์แต่ไม่ละลายน้ำค่ะ ไขมันมีสองชนิดคือไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวมักพบได้ในผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น เนื้อสัตว์ นม เนย ไขมันชนิดนี้ มีความเสี่ยงจะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในเลือดจากการบริโภคมากเกินไป 2. ไขมันไม่อิ่มตัว พบมากในพืชและน้ำนม เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง แบ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัว เชิงซ้อนและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี
ไขมันดี 1. ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว พบในน้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วลิสง อะโวคาโด และอื่นๆ ประโยชน์คือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี เพิ่มระดับ คอเลสเตอรอลที่ดีค่ะ 2. ไขมันไม่อิ่มตัว เชิงซ้อน พบในน้ำมันปลา ถั่ว เมล็ดพืช ประโยชน์คือช่วยลดคอเลสเตอรอลและยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์ต่อหัวใจและสมอง ไขมันไม่ดี ไขมันอิ่มตัว พบในเนื้อสัตว์ที่มีไขมันมาก เช่น เนย ชีส น้ำมันมะพร้าว โทษคือการบริโภคมากเกินไป อาจจะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี ซึ่งมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงคือเนื้อสัตว์ ไข่แดง หนัง และส่วนติดไขมันสัตว์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ